รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อันคุณงามความดีไม่มีขาย ถ้าอยากจะได้ก็ต้องทำเอง และก็สร้างสรรค์ทำขึ้นมาเองจึงจะได้ อันคุณงามความดีความกตัญญูรู้บุญรู้คุณเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ที่เกิดมาครับ พระคุณพระพ่อพระแม่พระบิดาพระมารดาต้อง เทิดทูนต้องดูแลยามท่านแก่ชราอย่าทิ้งพ่ออย่าทิ้งแม่เวลาเราแก่ชราลูกหลานของเราก็จะทิ้งเราเหมือนเราทิ้งพ่อทิ้งแม่ สวัสดีมีโชคครับกลับมาพบกันกับรายการทัวร์ลูกทุ่ง เศรษฐีนารายทองทางททบห้าช่องห้าหลังข่าวภาคดึกครับบริษัทยาตราสอนเทพกองทองไทยไทยจำกัดสนับสนุนรายการโดยดรจอยจิดาพานไรทองจอยจดีเศรษฐีใจบุญและบริษัทมีอินฟินิตี้ประเทศไทยจำกัดโดยคุณเอกเอกลักษณ์คุณหมอมุ้ยสรีรพรกองทองโรจน์ซึ่งเป็นเวชเภสัชผู้เชี่ยวชาญด้านยาสมุนไพรสนับสนุนรายการก็มีผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ยาตราสอนเทพสู่สิบสองราศีและไอซ์เบิร์กไอเดียดอนเดก้าบ้านพักตากอากาศเรือนไทยรีสอร์ทโดยพันตำรวจโสพลพึงชัยที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของเราและก็ยังมีทนายพิพัฒน์พันมาทนายความที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายร่วมรายการของเราครับและมูลนิธิคนไทยรักแผ่นดิน ทุกอย่างสอนเทพสอนทองเกิดมาอยากเห็นความพร้อมเพรียงและความเสมอภาคของประชาชนคนไทยในแผ่นดินนะครับทุกคนอยากให้มีเหมือนกันรวยเหมือนกันสบายเหมือนกันและก็มีสุขภาพดีเหมือนกันและความเป็นอยู่อยากให้มีความ เสมอภาคและ เท่าเทียมกันทัดเทียมกันนะครับพบกันแล้วรายงานตัวเรียบร้อยบ้านนารายทองตองแปดบ้านแห่งความร่ำรวยบ้าน เศรษฐีร้อยล้านพันล้านโดยดรจอยจิดาพานไรทองจอยเจดีเศรษฐีใจบุญได้สร้างสรรค์ไว้ให้กับทุกคนในวงการบันเทิงและญาติยามหาบุญทั่วฟ้าเมืองไทย เพราะดรจอยจิดาพานไรทองนั้นไม่มีบุตรไม่มีลูกครับและก็สร้างให้เป็นบ้านตัวอย่างของลูกทุ่งเสาหลักแห่งประเทศไทยโดยสอนเทพสอนทองว่าลูกทุ่งทำได้ลูกทุ่งอยู่ดีมีสุขได้และยังช่วยสังคมได้ก็คือสอนเทพสอนทองครับผมชอบความ เสมอภาคและความเป็นกันเองและความมีน้ำใจ และความเป็นกันเองเนี่ยผมชอบมากเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนลูกทุ่งมาจากเลขศูนย์มาจากเงินแค่บาทเดียวกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ อายุปาเข้าไปข้อร้อยปีแต่โชคดีไม่มีโรคประจำตัวครับผมภูมิใจตรงนี้แหละครับ บทเพลงบ้านนารายทองตองแปดบ้านเศรษฐีนารายทองร้อยล้าน พันล้านครับแล้วจากนั้น สาวลำตะคองครับถ่ายเฮาดอ ถ่ายเฮาดอนะครับโดยคุณหมอมุ้ยสลิรพรร้องเพลงสาวลำตะคองเดี๋ยวกลับมาคุยต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ฟังเพลงก่อนนะครับสองเพลงครับเชิญครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไอซ์เบิร์ก
แพนเลือก เครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลา ตรามีบุญ
บ้านนารายทองเจ้าของเขาชื่ออะไร เจ้าของเป็นใคร สร้างไว้ใหญ่โตโอฬาร มีรั้วลอย แล้วมียามคอยเฝ้าบ้าน สวยงามตระการ บ้านหลังนี้ของใคร บ้านนารายทองยังจองเลขต้องแปดแปด คนลือกันแซด เลขแปดได้มายังไง เลขความร่ำรวย ถูกหวยก็ช่วยไม่ได้ เลขบ้านของใคร ทำไมจึงใช้แปดแปด อย่าเข้าไปถาม ยามที่เฝ้าหน้าบ้าน บ้านของใครกัน ดูคล้ายบ้านฟ้าแฝด คงหลายสิบล้านบ้านนารายทองตองแปด คนลือกันแซด เรื่องเลขแปดสี่ตัว บ้านนารายทองเจ้าของเขาทำอะไร อยากเดินเข้าไป แต่ใจกล้ากล้ากลัวกลัว เราเหมือนโชคดี วันนี้มายืนข้างรั้ว ใจเต้นระรัว กลัวเป็นบ้าน คุณจอย
น้องเป็นคนอีสาน บ้านอยู่ลำตะคอง บ่มีผู้บ่าวเขามองติว่าน้องเป็นคนขี้เร หน้าตาไม่สดสวยรู้เอาไว้ด้วยใจไม้รวนเร ถึงแม้รูปกายไม่เก๋ หัวใจก็ไร้มารยาฮักไผแล้วนะ บ่มีหลอกอำน้องอยากมีคนรัก ย่านบ่มีใครสน เพิ่นติว่าน้องยากจน ขัดสนและเป็นคนต้อยต่ำ หากินทางรำร้องถือไม้ไฟส่องและตัวน้องดำดำอายจ้าอย่าว่าให้ช้ำถึงดำแล้วก็มีใจเดียวถึงจะดำดำแล้วก็มีใจเดียว ยามว่างมานั่งมามองสายน้ำลำตะคองจิตใจแสนเปลี่ยวอ้อมกอดสลายคลายเกลียวผ้าห่มผืนเดียวยังเป็นเสียวยามนอนแสนจะร้าวร้อนสะท้อนใจเรา คำนี้คงนอนหนาว เหงาจิตใจเววา บ่มีผู้บ่าวเข้ามา ปลอบใจน้องให้คลายมองเศร้า ไม่สนใจใยดี ต้อยต่ำเต็มที่น้องนี้เป็นลาวแสนเจ็บปวดรวดร้าวสาวลาวแล้วก็มีหัวใจแม้นขาดพี่ไปหัวใจบ่มี